ทเวทาวิตักกสูตรตอนหนึ่ง ความคิดสองสาย จากพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบสอง มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าขา หนูซาบซึ้งกับเรื่องราวในมัทธุปิณฑิกสูตรเป็นอย่างยิ่ง และได้เข้าใจในกระบวนการเกิดความคิดปรุงแต่งอย่างแจ่มแจ้ง หนูขอความเมตตาหลวงพ่อให้ช่วยอธิบายพระสูตรต่อไป เพื่อความเข้าใจอย่างถูกต้องลึกซึ้งเจ้าค่ะ
เจริญพรโยมวาสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรลำดับต่อไปมีชื่อว่า ทเวทาวิตกสูตร ซึ่งเป็นชื่อที่สื่อถึงหัวใจของพระสูตรนี้โดยตรง คำว่า ทเวทา อ่านว่าทะเวทา แปลว่าสอง สองส่วน สองสาย ส่วนวิตกะ แปลว่า ความคิด ความตรึก ดังนั้น ทเวทาวิตกสูตรจึงเป็นพระสูตรที่ว่าด้วย ความคิดสองสาย หรือการแบ่งวิตกออกเป็นสองส่วน หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือ การที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเล่าถึงประสบการณ์ของพระองค์เองในสมัยที่ยังทรงเป็นโพธิสัตว์ ว่าทรงใช้อุบายอันแยบคายในการแยกแยะและจัดการกับความคิดที่ดีและไม่ดีที่เกิดขึ้นในใจได้อย่างไร
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เป็นเรื่องราวการปฏิบัติของพระองค์เองโดยตรงเลยใช่ไหมคะ แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไรคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเชตวัน ณ ที่นั้น พระองค์ได้ตรัสเล่าให้ภิกษุทั้งหลายฟังว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก่อนแต่การตรัสรู้ เมื่อเรายังเป็นโพธิสัตว์ ยังมิได้ตรัสรู้ เราได้มีความคิดเกิดขึ้นอย่างนี้ว่า ไฉนหนอ เราพึงแบ่งวิตกของเราออกเป็นสองส่วน
การแบ่งความคิดออกเป็นสองส่วนนั้นทำอย่างไรคะ
พระองค์ได้ทรงจำแนกความคิดหรือวิตกที่เกิดขึ้นในใจออกเป็นสองฝ่ายอย่างชัดเจน ฝ่ายที่หนึ่งคืออกุศลวิตก หรือความคิดฝ่ายชั่ว ซึ่งพระองค์ทรงจัดกามวิตก พยาบาทวิตก และวิหิงสาวิตก ไว้ในส่วนนี้ ฝ่ายที่สองคือกุศลวิตก หรือความคิดฝ่ายดี ซึ่งพระองค์ทรงจัดเนกขัมมวิตก คือความคิดที่จะออกจากกาม อพยาบาทวิตก คือความคิดที่ไม่พยาบาท และอวิหิงสาวิตก คือความคิดที่ไม่เบียดเบียน ไว้ในส่วนนี้
เป็นการแบ่งฝ่ายขาวกับดำในใจเราเลยนะคะ แล้วหลังจากที่ทรงแบ่งแล้ว พระองค์ทรงทำอย่างไรต่อไปคะ
พระองค์ทรงเล่าว่า เมื่อพระองค์ทรงเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียรเผากิเลสอยู่ เมื่อใดที่อกุศลวิตก คือความคิดฝ่ายชั่วเกิดขึ้น พระองค์ก็จะทรงรู้ชัดว่า อกุศลวิตกนี้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว และวิตกนี้ย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเองบ้าง เบียดเบียนผู้อื่นบ้าง เบียดเบียนทั้งสองฝ่ายบ้าง เป็นไปเพื่อดับปัญญา เป็นไปในฝ่ายข้างคับแค้น และไม่เป็นไปเพื่อพระนิพพาน เมื่อทรงพิจารณาเห็นโทษเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็จะทรงละ ทรงบรรเทาทำอกุศลวิตกนั้นให้สิ้นสุดไป เปรียบเหมือนคนเลี้ยงโคผู้ฉลาด อุปมาที่หนึ่ง เมื่อเห็นว่ามีแมลงวันตัวร้าย มาตอมโคของตนเอง เขาก็จะรีบปัดเป่าไล่แมลงวันนั้นออกไป ไม่ปล่อยให้มันมารบกวนหรือทำร้ายโคได้ฉันใด ผู้ปฏิบัติก็ย่อมรีบปัดเป่าอกุศลวิตกที่เกิดขึ้น ไม่ปล่อยให้มันมารบกวนจิตใจฉันนั้น อุปมาที่สอง หรือเปรียบเหมือนชาวสวนผู้รักต้นไม้ เมื่อเห็นว่ามีวัชพืชหรือศัตรูพืชเกิดขึ้น เขาก็จะรีบถอนรากถอนโคนมันทิ้งไป เพื่อไม่ให้มันมาแย่งอาหารหรือทำลายต้นไม้ที่เขารัก หรือเปรียบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยามเฝ้าประตูเมือง เมื่อเห็นว่ามีโจรผู้ร้ายพยายามจะแอบเข้ามาในเมือง เขาก็จะรีบขับไล่และปิดประตูเมืองเสีย เพื่อรักษาความปลอดภัยของชาวเมืองไว้
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วในฝั่งของกุศลวิตกล่ะคะ พระองค์ทรงทำอย่างไรคะ
ในทางตรงกันข้าม เมื่อใดที่กุศลวิตก คือความคิดฝ่ายดีเกิดขึ้น พระองค์ก็จะทรงรู้ชัดว่า กุศลวิตกนี้เกิดขึ้นแก่เราแล้ว และวิตกนี้ย่อมไม่เป็นไปเพื่อเบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนทั้งสองฝ่าย แต่เป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ไม่เป็นไปในฝ่ายข้างคับแค้น และเป็นไปเพื่อพระนิพพาน เมื่อทรงพิจารณาเห็นคุณเช่นนี้แล้ว พระองค์ก็จะทรงทำให้มาก ทรงเจริญให้ยิ่ง ซึ่งกุศลวิตกนั้น เปรียบเหมือนคนเลี้ยงโคคนเดิม เมื่อเขาเห็นว่าโคของตนได้ไปเล็มหญ้าในทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์ และได้ดื่มน้ำในลำธารที่ใสสะอาด เขาก็จะคอยดูแลส่งเสริมให้โคได้กินหญ้า กินน้ำนั้นอย่างเต็มที่ เพื่อให้โคเจริญเติบโตแข็งแรงนั่นเอง
หนูเข้าใจแล้วค่ะ หลักการก็คือ ละอกุศล แล้วเจริญกุศล นี่ก็คือหลักสัมมัปปทานสี่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องที่สุดเลยโยม นี่คือการนำหลักสัมมัปปทานสี่คือความเพียรชอบสี่ประจานมาใช้ในการปฏิบัติโดยตรง คือ หนึ่ง เพียรระวังไม่ให้อกุศลที่ยังไม่เกิดเกิดขึ้น สอง เพียรละอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว สาม เพียรทำกุศลที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้น สี่ เพียรรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วให้เจริญยิ่งขึ้นไปอีก
สำหรับตอนนี้ หนูเข้าใจในหลักการแบ่งแยกและจัดการกับความคิดอย่างแจ่มแจ้ง
เจริญพรโยม และเรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะหลังจากที่ทรงฝึกฝนจัดการกับวิตกทั้งสองสายนี้จนชำนาญแล้ว พระองค์ก็ได้ทรงก้าวไปสู่การปฏิบัติในขั้นที่สูงขึ้นไปอีก คือการทำให้วิตกทั้งปวงสงบระงับลงและบรรลุฌานสมาบัติในที่สุด ซึ่งเราจะได้มาสนทนากันในตอนต่อไป